มาจยันตุเทวาสรตตวิจริยาคันธปนากาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนาการุอายัมปทันตาธัมมสวนาการุอายัมปทันตา ธัมมสวนการุอายัมปทันตา อาทิตย์จรจันทฤกษ์อังคารถึกมหาไสพุธพหัสไปเป็นโชค สุขเสาโยกวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชคทิติโยกพร้อมอุตตมังครา มือนี้แม่นมือสันวันดีผู้ขาซื้อผ่านแต้มเหนือทอง จากได้ทำลาบาสีสู่ขวัญ ผอ.คนใหม่มือนี้วันนี้คืออาจารย์ ชาคริตพุทธจักร ตลอดญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านทุกคน ที่อยู่ณสถานที่นี้ก็ดี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญไปกายาค่ามากายาของ อยู่ก็ให้มีไส้เดินทางไปก็ให้มีโทษโทษหายกายมาพาน ม่านหายกายมาเบียดเสนียดจังได้ในเนื้อในขิ้งมือนี้วันนี้ก็ดี ก็ขอให้จงระงับกับหายไปเสีย แม่นว่ามีเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะคืนเคาะกลางคืนเคาะกลางแดน เคาะทั้งหลังเคาะทั้งหน้าเคาะข้างซ้ายเคาะข้างขวาก็ดี ที่อยู่ในเนื้อในเคียงท่านทั้งหลายมือนี้วันนี้ก็ดี ก็ขอให้จงระงับกับหายไปเสีย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการคือสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการจงปกปักรักษาคุ้มครอง ยังท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ก็ดีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ และขออัญเชิญเทพบุตรเทพยุดาเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่ณสถานที่นี้ก็ดีพญาอินทร์พญาพรหมก็ดีพญายมราชก็ดี เจ้ากรรมนายเวรก็ดีคุณแม่นางเจ้าธรณีที่นี่ก็ดี เชิญท่านที่มีหูแก้วตาทิพย์จงปก ปักรักษาคุ้มครองยังผอ.คนใหม่ ตลอดญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนที่อยู่ณที่นี่ก็ดี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนพุทธาขอให้มาผ่าแผ่พายาม่านทำบันดาลพันถีบ ขอหายหีบเสหนีสังฆาตีฟุ้งหาย เดชยายฟุ้งเข็นอย่าได้เป็นอันตรายสังสักทิ้งทุกหายยิ่งเทียมตนใจกังวลเดือดร้อนสักคอก่อนคอยหายเสีย อัศะในมือนี้วันนี้อมจะหมเพอ สาธุ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตุธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิสังฆัง อายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตุติยมปีพุทธังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตุติยมปีธัมมังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตุติยมปีสังฆังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตาติยมปีพุทธังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตาติยมปีธัมมังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสามิตาติยมปีสังฆังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวนิพานังสรณังกัสสา มิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสาธัมมาสารติสาสาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปังหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณิโยอนุตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ สาธุ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียเสียเทียพระพรภาวรวิเศษ อาเตียนเด็กเตสุ สยตุภวังสยมังกรานิเนก อาเนกาสวัสดี ไม่ตีจงมีแก่เท้าพญาเสนา อามาติธาตาสากุมาร ให้มีสุขสำราญตราบต่อเท่าภริยา ทั้งบุตร และลูกเต้าให้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ แก่กว่าคนทั้งหลาย เที่ยงสบายดำเดือดข้าแก้วเกิดกับพง ทั้งเดียพลและภัยน้อยอายุคอยจากชีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวนานบ่น้อย ได้109 ขวบยาวนานฝูงมัว สาธุมันยาบังเบียดไตขอแก่พระแก่นไทยจงตาจอง สวรยันลงมาโจมขวัญดานให้ใหญ่ทุ